สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ล่างทั้ง2ลิงก์นะครับ มากันที่เรื่องของภายในทีมกันก่อนนะครับก็คือมีรายงานกันออกมาจาก The Atlantic นะครับมีรายงานกันออกมาว่าตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยน่าจะกลับมาฟิตทันช่วยทีมนะครับในศึก FA คัพ รอบที่ 3 ที่เราเนี่ยจะเปิดบ้านก็คือเปิดสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ย รับการมาเยือนแอสตันวิลล่านะครับในวันจันทร์ที่ 10 มกราคมนะครับ ก็จะกลับมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้มีการยืนยันนะฮะแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเพิ่งได้รับบาดเจ็บมานะครับก่อนเกมพบกับวูฟนั่นแหละก็คือเกมพบกับเบิร์นลีย์นะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีการยืนยัน ก่อนเกมที่เจอกับวูฟอะว่า แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้รับบาดเจ็บทำให้ฟิลโจนต้องลงเล่นแทนนะครับนะ ซึ่งทีเนี้ยนะครับกลับมาเนี่ยด้วยผลงานของฟิลโจนนะตอนนี้ด้วยนะครับนะก็น่าจะเบียดกันสนุกพอสมควรนะครับนะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็เชื่อกันว่าน่าจะเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ต่อไปนั่นแหละนะครับฟิลโจนก็น่าจะกลับไปนั่งสำรองเหมือนเดิมนะครับแต่ดูจากฟอร์มเนี่ยฟิลโจนเนี่ยน่าจะเอาลงสนามแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะเพราะว่าในช่วงเกมพบกับวูฟเนี่ยก็คือหลังเกมเนี่ยมีการกล่าวชมค่อนข้างเยอะนะครับจากกูรูหลายๆคนด้วยจากแฟนบอลด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับที่เป็นเรื่องราวดราม่าภายในทีมเป็นข่าว gossip นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับข่าว gossip ของแมนยูเนี่ยมันออกมาแบบต่อเนื่องเลยนะเพราะว่าทีมแพ้ พอทีมแพ้เนี่ยสื่ออังกฤษหลายๆสื่อนะครับก็มีการหาข่าวโจมตีใส่สโมสรนะฮะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็แนะนำว่าฟังหูไว้หูนะครับในแต่ละเรื่องนะ เรื่องของภายในเนี่ยเราไม่มีทางทราบแบบ 100% หรอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องของการปรุงแต่งแน่นะครับก็ นำไปคิดวิเคราะห์กันเอาเองด้วยนะครับในเรื่องนั้นฟังหูไว้หูแล้วกันนะ ซึ่งมันมีรายงานกันออกมานะครับว่า ตอนนี้เรื่องของการบริหารของตระกูลเกลเซอร์เนี่ยยิ่งแย่ไปใหญ่นะครับ โอเคในช่วงมกราคมเนี่ยแทนที่ว่าเราจะได้ยินข่าวประมาณว่า แมนยูเนี่ยเตรียมจัดงบประมาณการเสริมทัพให้กับราล์ฟ รังนิกตระกูลเกลเซอร์เทงบให้นะครับในการเสริมทัพเพิ่มเติมนะเพราะว่าก็มีบางจุดที่ แมนยูเนี่ยต้องเสริมอยู่นะครับแต่ว่าว่ากันว่าตอนนี้นะครับเหมือนกับตระกูลเกลเซอร์เนี่ยหรือว่าทีมแมนยูเนี่ยได้รับปันผลประจำปีเป็นมูลค่ารวมสูงถึง11ล้านปอนด์นะครับ แต่ว่าจำนวน11ล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นการนำมาเข้ากระเป๋านะฮะนำมาเข้ากระเป๋าเจ้าของทีมนะครับก็คือตระกูลเกลเซอร์นั่นเองนะฮะมันไม่ได้มีการแบ่งเข้ากับสโมสรนะครับทำให้พอหลังจากจบเกมเนี่ยมันมีกระแสนี้ออกมาเนี่ย มันก็มีการเล่นข่าวออกมาว่าเฮ้ยอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับเมื่อก่อนดินะครับที่วีรกรรมที่ตระกูลเกลเซอร์เคยทำไว้เมื่อปีที่แล้วอย่างเช่น ไปเปิดขายหุ้นนะครับไปเปิดขายหุ้นแล้วก็แทนว่าจะมีการแบ่ง รายรับเข้าสโมสรแต่ว่าเอาเข้ากระเป๋าตัวเองแล้วก็อีกเรื่องที่มันร้อนแรงกันมานะครับนะก็เป็นเรื่องที่พาสโมสรเนี่ยไปร่วมก่อตั้งซูเปอร์ลีกนะครับทำให้แฟนบอลทำให้นักเตะหลายๆส่วนเนี่ยไม่พอใจนะครับนะซึ่งทีนี้มันก็เป็นการสะท้อนที่ชัดเจนนะครับถ้าเกิดมันเป็นตามข่าวนะมันจะเป็นการสะท้อนที่ชัดเจนมากว่าการ ดูแลสโมสรของตระกูลเกลเซอร์การควบคุมระบบภาพรวมการบริหารเนี่ย มันไม่ได้ไปในทิศทางที่เน้นเรื่องของการหนุนทีมเลยนะครับซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นการหวังผลกำไรหาผลประโยชน์จากสโมสรซะมากกว่านะครับ นั่นแหละก็คือประเด็นที่มีการเคาะกันออกมาผมก็สรุปให้ฟังแบบง่ายๆแล้วกันนะครับจริงๆมีการรายงานมาข้อมูลค่อนข้างที่จะอัดแน่นนะครับก็ นี่คือเรื่องราวที่มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าตระกูลเกลเซอร์เอาอีกแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ติดตามกันมานะครับมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการตีข่าวกันออกมาครับว่าตอนนี้นักเตะของแมนยูเนี่ยหลายรายครับที่ไม่ต้องการอยู่กับทีมต่อไปครับโดยตอนนี้บรรยากาศภายในห้องแต่งตัวหรือว่าภายในสโมสรแมนยูเนี่ยมันเลวร้ายสุดๆครับแล้วก็มีการแบ่งเป็นกลุ่มอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับจริงๆข่าวเนี่ยเป็นรอบที่2นะที่หลายๆสื่อเล่นกันออกมานะครับก่อนหน้านั้นก็จะมีข่าวมาเหมือนกันว่าตอนนี้กลุ่มนักเตะเนี่ยมันแบ่งกันเป็นก๊กเป็นกลุ่มนะครับซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะครับตอนที่โอเล่กุนนาโซชาเนี่ยมีข่าวว่าเตรียมโดนปลดเนี่ยนะครับ ภายในห้องแต่งตัวก็เริ่มแตกกันละมีข่าวนะครับออกมานะว่าแบบเริ่มไม่พอใจเริ่มไม่ happy นักเตะบางส่วนที่ต้องการได้รับโอกาสเนี่ยก็เริ่มที่จะไม่ happy สำหรับการคุมทีมของโอเล่นะครับ ทั้งที่นักเตะบางรายเนี่ยฟอร์มไม่ดีแต่ว่าทำไมได้ลงแบบต่อเนื่องนู่นนี่นั่นนะครับนักเตะบางคนได้รับการการันตีนะ คือแบบมันแยกกันเป็นกลุ่มแล้วแล้วก็ โอเล่เอาห้องแต่งตัวไม่อยู่นะครับเอา ทีมเวิร์กไม่อยู่ละนะครับนะภาพรวมไม่อยู่ ซึ่งทีนี้มันก็มีกลับมาอีกรอบหนึ่งครับมิลเลอร์ก็บอกว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับมันแย่มากๆโดยมีนักเตะหลายคนครับที่ผิดหวังกับการคุมทัพของราล์ฟ รังนิกนะ แล้วก็ไม่ประทับใจเกี่ยวกับแท็กติกการทำทีมของราล์ฟ รังนิกนี่แหละในระบบ 4-2-2-2 นั่นแหละแล้วก็ผิดหวังเรื่องของคุณภาพของทีมงานที่เข้ามาใหม่นะครับเข้ามาแทนพวกคาริกแล้วก็เคเรนแมคคานานอกจากนี้ยังมีนักเตะหลายคนครับที่เคยโดนเมินแล้วในยุคของโอเลกุนาโซชาเนี่ยที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสสักเท่าไหร่เนี่ยแทนว่าพอรังนิกมาเนี่ยพวกเขาจะได้รับโอกาสใช่ไหมครับแต่ว่าก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะก็คือไม่ค่อยได้รับโอกาสต่อไปแบบเรื่อยๆแบบนี้นะฮะก็คือลินการ์ดดอนนี่ฟาเดเบกเนี่ย เอริกบายี่นะครับดีเนสันเป็นต้นเนี่ยก็ทำให้ไม่พอใจต่อเนื่องไปอีกนะครับยิ่งเลวร้ายออกไปอีกนะครับแล้วก็มีการแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายกันไปในห้องแต่งตัวนะครับซึ่งนอกจากนี้ Daily Mail ซึ่งเป็นสื่อของอังกฤษเนี่ยก็รายงานเช่นเดียวกันนะครับว่ามีนักเตะ บางคนภายในทีมแมนยูเนี่ยถึงขั้นแบบพูดตามตรงเลยนะฮะว่าตอนนี้ทีมเนี่ยมันมีบรรยากาศที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่พวกเขาเนี่ยเคยเจอมาเลยนะครับแล้วก็มีนักเตะจำนวนครึ่งหนึ่งที่ไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่ในขณะนี้นะครับส่วนทาง Daily Express เนี่ยอีกสื่อหนึ่งของสื่ออังกฤษเนี่ยก็มีการรายงานออกมาเพิ่มเติมนะครับว่านักเตะบางส่วนเนี่ยไม่พอใจกับการที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ย ซูเปอร์สตาร์ของทีมเนี่ยมีอิทธิพลมากจนเกินไปครับจนทำให้เพื่อนร่วมชาติโปรตุเกสแล้วก็นักเตะที่พูดภาษาโปรตุเกสได้เนี่ย ได้รับผลประโยชน์พิเศษในสายตาของพวกเขานะครับก็ โหเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีมากๆนะครับในตอนนี้นะแต่ก็อย่างที่ผมแนะนำกันไปครับว่าเราไม่มีทางรู้เบื้องลึกเบื้องหลังนะครับในมันเป็นเรื่องของแบบวงในจริงๆอ่ะแล้วก็สื่อที่เล่นกันออกมาก็ไม่ใช่แบบสื่อระดับความน่าเชื่อถือสูงเท่ากับพวก BBC นะครับ Sky Sports หรือว่า Telegraph อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นสื่อระดับแบบฟังหูไว้หูนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฟังแล้วกรองกันด้วยนะครับในเรื่องนี้แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็นั่นแหละครับ 50-50 นะครับฟังหูไว้หูกันนะโอเคนะครับนี่คือ2เรื่องที่เป็นเรื่องราวดราม่ากันออกมาภายในสโมสรแมนยูก็คือเรื่องแรกก็คือ การบริหารทีมของตระกูลเกลเซอร์ที่หวังแต่ผลกำไรแล้วก็เรื่องที่2ก็คือห้องแต่งตัวหรือว่าภายในทีมของแมนยูเนี่ยแตกแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับเรามาดูบทวิเคราะห์นะครับเรามาฟังบทวิเคราะห์ของแอนดี้โคนะครับอดีตกองหน้าของแมนยูนี่แหละที่ได้มีการระบุกันออกมาครับว่าการเข้ามา ของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมีส่วนทำให้บรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยฟอร์มมันถดถอยลงไปอย่างน่าใจหายเลยนะครับหลังจากที่ตอนนี้บรูโน่เนี่ยเล่นได้แย่กว่าซีซั่นก่อนๆนะครับ ซึ่งแอนดี้โคบอกว่าฤดูกาลเนี่ยผมเนี่ยตามดูฟอร์มเขาเนี่ยมาหลายเกมนะ ตั้งแต่โรนัลโดกลับมาเนี่ยบรูโน่ก็ไม่ได้เป็นนักเตะคนเดียวกับเมื่อซีซั่นก่อนเลยนะครับ ซึ่งเมื่อผมพิจารณาถึงเรื่องนี้แล้วนะครับมันทำให้ คุณเนี่ยสงสัยเลยว่าทำไมถึงมันเป็นอย่างนั้นทำไมถึงมันเป็นอย่างนี้ เขาเนี่ยมีคุณภาพสูงแท้ๆนะครับเขาไม่ควรจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าโรนัลโดอยู่ในทีมหรือเปล่าเพราะว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างก็เป็นนักเตะชั้นยอดที่ต้องการสิ่งเดียวกันนะครับก็คือพาทีมได้รับชัยชนะนั่นเองนะแต่ฟอร์มของบรูโน่เนี่ยเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนครับนับตั้งแต่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายกลับมาในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ก็เรื่องนี้มีการเคยพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันก่อนหน้านั้นนะครับว่ามันกับบรูโน่เนี่ย เห็นโรนัลโดก็จะจ่ายให้กับโรนัลโดนะไม่เล่นแบบเป็นตัวของตัวเองเหมือนกับเมื่อก่อนอะไรประมาณนั้นก็มีเหมือนกันกระแสเรื่องนี้นะครับนี่คือมุมมองของแอดดี้โคนะครับที่ได้มีการคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนดาเรนเบนซ์เนี่ยนะครับก็เป็นอดีตกองหน้าที่โลดแล่นในวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละซึ่งในปัจจุบันก็ไปเป็นกูรูทางด้านฟุตบอลละก็ได้ออกมาแนะนำแมนยูนะครับว่าควรที่จะกล้าตัดสินใจครั้งสำคัญในการสั่ง drop คริสเตียโนโรนัลโดเป็นตัวสำรองซะบ้างนะครับแล้วก็หันไปผลักดันพวกแข้งเยาวชนแข้งอายุน้อยแทนนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โยงกันไปดูเรื่องของการนำทีมของทางราล์ฟ รังนิกหรือว่าภายในของสโมสรแมนยูเนี่ยก็เป็นมุมมองของคริสชัตตันนะครับคริสซัตตันเนี่ยก็ได้มีการวิเคราะห์ผ่านรายการ BBC นะครับนะ ซัตตันเนี่ยก็วิเคราะห์กันออกมานะครับว่าตอนเนี้ย แมนยูเนี่ยกำลังเกิดปัญหาใหญ่นะครับเรารู้ว่าปัญหาภายใต้การคุมทีมของโอเลกุน่าโซชาแล้วก็พวกเขาเนี่ยกำลังพยายามเปลี่ยนแปลงการเล่นของตัวเองซึ่งมันก็มีปัญหาอยู่ดีนั่นแหละ ซึ่ง เราเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่ามีนักเตะบางคนเนี่ยวิ่งแต่ว่านักเตะบางคนเนี่ยไม่วิ่งนะครับซึ่งเมื่อมองไปให้ดีๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆครับมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับแมนยูนะซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่ของ Manchester United ครับการได้ดูเกมคืนนี้เมื่อเปรียบเทียบ คู่ระหว่าง chelsea แล้วก็ Liverpool เนี่ยมันเห็นคุณภาพที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะนี่คืออีกมุมมองของทางคริสซัตตันเอามาจัดเต็มให้รับฟังกันนะครับนะโอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่ เอามาพูดถึงเพิ่มเติมกันจากคลิปเมื่อเช้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ